ผมชื่อโรจน์ครับ ชื่อจริงไพโรจน์ ล้าวพนิชวัฒนาครับ ภูมิลำเนาอยู่สุพรรณบุรีครับ
อ๋อสุพรรณบุร
อุ้ยโอ้โห
ครับ
ี
จังหวัด
ทำอาชีพอะไรครับ
ผมทำอาชีพรับจ้างครับ ไปรับจ้างแบกผักบ้างทำก่อสร้างบ้างอะไรก็ทำสู้เพื่อครอบครัวไปเรื่อยๆอะครับ
โอ้จังหวัดผลิตนักร้องเลยนะพี่เอ
ค่ะ
มีคนเสียงดีๆเยอะนะจังหวัดนี้
นะ ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
พี่โรจน์ทำงานหลายอย่างจังเลย ร้อนเงินเหรอคะพี่โรจน์ขา
ก็นิดนึงนะครับ เพราะว่าทางครอบครัวเดือดร้อนอยู่อะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเอาบ้านไปจำนองไว้ ผมก็อยากจะช่วยทางครอบครัวหาเงินด้วยครับ
ชอบร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะพี่โรจน์
ผมชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าผมก็ไม่ได้ฝึกฝนอะไรมากครับ
เราเคยประกวดป่ะ
ค่ะ
ผมเคยประกวดแต่ว่าก็ไม่เยอะ เพราะว่าไม่ได้ผ่านเวทีเยอะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้รายการเราไม่ได้เน้นแบบแพ้ชนะมันเน้นว่าสู้กับ
ใช่
AI
ใช่
อืม
ครับครับ
เคย
มั่นใจแค่ไหนครับคุณโรจน์
มั่นใจเต็มร้อยครับเพราะว่าผมสู้นะครับ
เอ้ย
เอ๊อุ๊ย
ตั้งเป้าไหมว่าจะได้กี่คะแนน
น่าจะสักประมาณ80ขึ้นครับ น่าจะประมาณนี้
อุ๊ย
งั้นวันนี้เตรียมเพลงอะไรมา
รักมา5 ปีครับ ของพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณบุรีครับ รักมาก่อนใคร ถึงช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน ฉันจะไปขอเธอให้รอไปก่อน อ่อนอ่อเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อน สงสัยว่าเราจะมีรักซ้อนซ้อนไว้ รักมา5 ปีโทษคนดีหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้ รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรพี่ก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ ใจ
อ้าว
อีหนม
เอาได้คะแนนจาก PD ไม่พอ
เฮ้ย
ก็ถือว่าร้องไม่รอดสิ
โอ้
พี่
หมายความว่าไม่ได้ร้องต่อเหรอคะ
โอ้โปรดิวเซอร์6คนนี่ใจร้ายจังเลยอะ
<laughs> ทำไมอ่ะกำลังเพลินเลย
ใช่โดยเฉพาะคนข้างบนนะคะพีดีเม้งอะค่ะปวดหัวปิดตาอย่างเดียวเลยค่ะ
<laughs> เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทำไมโหดร้ายกับพี่โรจน์แบบนี้
ว้ายพี่โรจน์
ผ่านไป 60วินะครับแต่คะแนนจากพีดีได้แค่2คนเท่านั้นจาก6คนมันไม่พอพี่โรจน์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อเหรอ
วันนี้ต้องบอกว่าพี่โรจน์ร้องไม่รอดนะครับแต่ยังไงก็มีของรางวัลปลอบใจเป็นชุดหมูกระทะนะครับมูลค่า300 บาทจากร้านพอใจหมูกระทะครับ
ขอบคุณครับ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่โรจน์ด้วยนะครับวันนี้คุณร้องไม่รอดครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ไพโรจน์เดี๋ยวโอกาสหน้ามาสู้กันใหม่ครับ
ซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี